และแล้วสภาผู้แทนราษฎรก็ปิดสมัยประชุมสามัญครั้งที่หนึ่งประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ลงอย่างเป็นทางการที่จะมีถึงในวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม แต่การประชุมสั่งลานัดสุดท้ายจริงๆเกิดขึ้นเมื่อวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบหก ตุลาคมที่ผ่านมาก็ต้องบันทึกกันเอาไว้สักนิดนะครับว่านัดสั่งลาที่ว่าพรรคแกนนำรัฐบาลอย่างเพื่อไทยได้สำแดงความเก๋าความเขี้ยวทางการเมืองอยู่พอประมาณเรื่องแรกบริหารจัดการเวลาให้นายกเศรษฐาทวีสินไปตอบกระทู้ถามสดด้วยวาจาเป็นผลสำเร็จทั้งนี้ด้วยความร่วมไม้ร่วมมือจากพรรคร่วมรัฐบาลอย่างรวมไทยสร้างชาติและพรรคฝ่ายค้านอย่างประชาธิปัตย์เป็นอย่างดียิ่ง รวมไทยสร้างชาติส่งอัครเดชวงศ์พิทักษ์โรจน์มาถามชงขณะที่ประชาธิปัตย์เดอะแทนชัยชนะเดชเดโชที่กำลังครั่วรัฐมนตรีสมัยแรกมาเองแกล้งแซวนายกว่าระวังจะเป็นเบาหวานเพราะคำถามของสสอัครเดชแต่ไฮไลท์สำคัญมันอยู่ตรงที่ว่าผู้ที่ตั้งกระทู้ถามสดอีกคนคือหัวหน้าพรรคก้าวไกลชัยธวัฒน์ตุลาธนไม่ได้ถามนายกด้วยเพราะรัฐบาลบอกว่านายกมาไม่ทันส่งนายทวีสอดส่องมาตอบแทนแต่ชัยธวัฒน์ไม่ยอมถามด้วยสุดท้ายก็กินแห้วเลยต้องโพสต์ออกมาดังๆว่าสิ่งที่ตัวเองจะถามนั้นมันคือสิ่งที่ประยุทธ์คิดเศรษฐาทำไอ้โมงสั่งทำเอาโซเชียลร้อนฉ่าอดิศรเพียงเกตประธานวิปเพื่อไทยต้องออกมาโพสต์โต้ทำนองว่าไม่กลัวมึงประมาณนั้นอีกเรื่องหนึ่งที่พรรคเพื่อไทยดันจนผ่านทั้งๆที่พรรคก้าวไกลไม่ค่อยจะเต็มใจนักเพราะสภาชุดที่แล้วได้ศึกษาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นก็คือญัตติด่วนตั้งคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาศึกษาการเปิดสถานบริการบันเทิงแบบครบวงจรเพื่อแก้ปัญหาบ่อนการพนันผิดกฎหมายที่ประชุมลงมติผ่านตั้งหกสิบกรรมาธิการวิสามัญเรียบร้อยโรงเรียนเพื่อไทย ดูเหมือนว่าสัมพันธภาพระหว่างเพื่อไทยกับก้าวไกลเริ่มแยกออกห่างกันไปเรื่อยๆ สมัยประชุมหน้าตั้งแต่กลางเดือนธันวาคมเป็นต้นไป รับประกันซ่อมฟรีว่าต้องปะฉะดะกันมันหยด และก็เป็นจังหวะที่พอเหมาะพอดีที่พรรคเพื่อไทยได้คณะกรรมการบริหารพรรคชุดใหม่แม้หัวหน้าพรรคคนใหม่แพทองธารชินวัตรลูกสาวในห้างไม่ได้อยู่ในสภาด้วยแต่กรรมการบริหารพรรคส่วนใหญ่ก็นั่งอยู่ในสภาคงต้องโชว์ฟอร์มโชว์หน้าโชว์ตาออกมาประกาศตัวตนความเป็นคนการเมืองรุ่นใหม่ไม่ใช่ปล่อยให้สสเด็กพรรคก้าวไกลโวกเวกโวยวายยึดสภาอยู่พรรคเดียวอย่างที่ผ่านมาสรวงศ์เทียนทองเลขาธิการพรรคคนใหม่ดนุพรปุณกันโฆษกพรรคจิราพรสินธุไพรรองหัวหน้าพรรคธีรรัตน์สำเร็จวานิชรองเลขาธิการพรรคและอีกมากมายถึงเวลาต้องจูงมือดาวรุ่งดวงใหม่ออกมาพูดจาแสดงกึ๋นแสดงตัวตนให้ประชาชนได้ชื่นชมกันแล้ว ส่วนอุ๊งอิ๊งก็ต้องบำเพ็ญเพียรโชว์กึ๋นและวุฒิภาวะ โดยเฉพาะฝีมือให้เห็นกันจะจะ โดยเฉพาะงานช้างงานใหญ่ที่รัฐบาลมอบหมายให้คือ ประธานคณะกรรมการพัฒนาซอฟต์พาวเวอร์แห่งชาติ และประธานคณะกรรมการพัฒนาระบบสุขภาพแห่งชาติ สองตำแหน่งนี้ถ้าไปได้ถูกทางเห็นแววสำเร็จ ปีหน้าปรับครม.ก็เข้าไปเป็นรัฐมนตรี เพื่อลุ้นตำแหน่งนายกรัฐมนตรีต่อจากเศรษฐาทวีสิน นายกสูงยาวถุงเท้าแดงแต่ขาลอยอุ๊งอิ๊งสุกงอมวันไหนก็วันนั้น คุณพ่อแม้วซึ่งถึงวันนั้นก็คงออกมาจ้ออยู่นอกคุกแล้ว ก็คงส่งลูกสาวถึงฝั่งฝัน นายกรัฐมนตรีคนที่ สามสิบเอ็ด ภายในสภาชุดนี้ แต่ทั้งหลายทั้งปวงก็อยู่ที่เหตุปัจจัยอื่นๆประกอบด้วย โดยเฉพาะผลงานของพรรคเพื่อไทย ถ้าทำเพียงเพื่อให้ทักษิณพ้นโทษ ลูกสาวในห้างได้เป็นนายกวินอยู่สองคนเห็นท่าจะลำบากนะครับ